สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการสร้าง วงจรครับด้วยโปรแกรมนะครับ Xilinx นะครับ Foundation นะครับด้วยชิปนะครับ CPLD ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมแล้วนะครับ เราจะมีโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ Project Manager นะครับจะชื่อไอคอนนะครับ เราก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็น Dialog Box นะครับ ที่แสดงขึ้นมานะครับ เราทำการนะครับ create new project นะครับ ถ้าเรา มีไฟล์อยู่แล้วหรือเคยสร้างโปรแกรมครับ เราจะมี list รายการขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ครั้งนี้ครับเราจะสร้าง Project ใหม่ครับ เราทำการ create new project นะครับ เรากดโอเคไปนะครับ จากนั้นให้เราทำการตั้งชื่อนะครับ ชื่อไฟล์นะครับที่เราจะ ทำในวันนี้ครับ คือให้เราเลือกเป็น วันนี้ผมก็จะตั้งชื่อเป็น test นะครับ test underscore lab lab 1นะครับ ครับเราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกที่ IC นะครับ ให้เราเลือกเป็น IC เบอร์ XC 9500นะครับ กับ แล้วก็ อีกเบอร์นะครับก็เป็น 95108P484 นะครับ เราเลือกความถี่ไปที่ 15 นะครับ จากนั้นนะเมื่อเราทำการ ตั้งชื่อไฟล์แล้วเลือก เบอร์ IC เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาครับ ให้เราเลือกที่ Schematic Editor นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการแนะนำนะครับ แท็บ toolbar ต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง อันแรกเลยนะครับ เราจะแนะนำนี่ครับ นี่เป็น Title Bar เป็นชื่อนะครับของจะมีชื่อไฟล์ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็นี่เป็น menu bar ส่วนนี้ก็จะเป็น Windows Tool นะครับ Windows Tool ส่วนนี้ อันนี้ก็จะเป็น Simulation Tool ครับ ส่วนนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น Schematic Tool นะครับ ที่เราจะใช้บ่อยกันมากที่สุด ครับ เดี๋ยวเราก็มา แจ้งรายละเอียดของ Schematic Tool ว่ามีอะไรกันบ้างครับ นี่จะเป็น cursor นะครับ แต่เราเลือกอุปกรณ์ ตัวนี้ก็จะเป็น Energy Plus Pop นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Symbol Toolbox นะครับ ก็จะใช้ในการ เลือกอุปกรณ์ออกมานะครับ เพื่อออกมาใช้งาน ตัวนี้ก็จะเป็น Draft Wire นะครับสำหรับเดินสายวงจรนะครับ แล้วก็จะเป็น Draft Busher นะครับสำหรับเดินสายแบบบัสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Draft Bus Tap นะครับไปสำหรับเดินสายเข้าออกจากบัสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Add Net or Bus Name นะครับ คือทำการเพิ่มชื่อแล้วก็ เพิ่มบัสนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับคือ Energy Connector นะครับสำหรับกำหนดหัวต่อของ Energy นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Graphic Toolbox สำหรับใส่กราฟิกและข้อความอธิบายในวงจรนะเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาสร้างวงจรนะครับที่ไม่ว่ามี AND gate กับ OR gate นะครับ เราจะสร้างวงจรง่ายๆครับ ขั้นตอนแรกครับเราก็คลิกที่นะครับ Symbol Toolbox นะครับ เพื่อเลือกอุปกรณ์มาใช้งานนะครับ ก็คลิกไปหนึ่งครั้งครับ เมื่อคลิกไปนะครับ เราจะเห็น Dialog Box โชว์ขึ้นมานะครับ ก็นี่จะเป็น list ของอุปกรณ์ครับที่เลือกมาใช้งาน ตัวนี้ก็เป็นช่องพิมพ์ ชื่ออุปกรณ์นะครับสำหรับค้นหาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์นะครับ เมื่อเราทำการนะครับ เราก็ ให้เรานะครับ เลือก AND gate นะครับ และ OR gate มาอย่างละหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปนะครับว่า AND เมื่อพิมพ์ไปปุ๊บ ก็จะมีคำว่า AND 2 ขึ้นมาครับ จะเป็น AND นะครับ AND 2 ที่เอามานำมาใช้ครับนี่ก็จะมีคำอธิบายโชว์ขึ้นมานะครับ เราคลิกที่หนึ่งครั้งครับ AND 2 แล้วก็นำมาวางครับ ตรงนั้นครับเราต้องการ OR gate อีกหนึ่งตัวแล้วก็พิมพ์คำว่า OR ไว้นะครับ ก็จะมีคำว่า OR ครับ OR 2 ครับมาให้เราใช้งานนะครับ เราทำกดวางไว้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เพิ่มอุปกรณ์เข้ามาอีกนะครับว่าเป็น iBus นะครับ iPad OBus แล้วก็ OPad นะครับตอนแรกเราก็จะมาหา iBus กันก่อนนะครับ iBus นะ IBUS นะครับ เราจะได้ iBus มันเข้ามานะครับ แล้วก็วางต่อขาที่ AND gate นะครับ เมื่อเรา copy เราคลิกที่อุปกรณ์เดิมหนึ่งครั้งครับ มันจะ copy ให้เรานะครับ ต่อไปเราก็จะเลือก iPad นะครับ ก็จะได้ iPad ออกมาครับ เราทำการวางอุปกรณ์ครับ จากนั้นก็ OBus นะครับ เมื่อเราจะเลือกอุปกรณ์ครั้งหนึ่งแล้วกดที่อุปกรณ์ตัวเดิมนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับให้เรา copy นะ แล้วเราก็เลือก OPAD นะครับ ครับก็จะได้ OPAD มาครับ ครับ สำหรับนี้เราก็เลือกอุปกรณ์มาครบแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการเดินสายของอุปกรณ์ครับให้เราคลิกที่ Draft ไว้นะครับ เราคลิกนะครับที่ปลายของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มาวางนะครับเมื่อวางเสร็จสมบูรณ์ครับสายจะเป็นสีเส้นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าวางไม่สมบูรณ์ครับหรือว่าไม่ถึงนะครับสายก็จะเป็นเส้นสีแดงนะครับ หรือว่าสายทับกันนะครับจะเป็นเส้นสีแดง พยายามเดินสายถึงกันนะครับ ถ้าสายต่อพ่วงกันแล้วก็คลิกที่สายนั้นหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เดินมาที่เข้าตัวอุปกรณ์นะครับ ครับสำหรับก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับการเดินวงจรนะ ต่อไปนะครับเราจะมาการตั้งชื่อขาแล้ว เพิ่มคุณสมบัติของ iPad กับ OPAD นะครับ แล้วเราคลิกที่อุปกรณ์ iPad หนึ่งครั้งครับตัวที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับเราคลิกขวาแล้วก็ไปที่ Symbol Property นะครับ หรือไม่นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ตัวอุปกรณ์เลยนะครับก็จะแสดงขึ้นมานะครับ สำหรับเราจะ เพิ่มอุปกรณ์เพิ่ม คุณสมบัติของโปรแกรมของอุปกรณ์ไปครับเราจะสำหรับ iPad เราจะพิมพ์ว่า LOC นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดขานะครับว่าจะให้เอาขาที่เท่าไหร่ในบอร์ดนะครับ แล้วก็กด เพิ่มเข้าไปครับในนี้ก็เป็น P31 นะครับ เราทำการกด add นะครับแล้วก็ apply แล้วก็โอเคนะครับ ค่าก็จะแสดงขึ้นมานะครับ ตัวที่2แล้วก็ดับเบิลคลิกอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็พิมพ์ใหม่ครับ ครับแล้วก็กด add นะครับแล้วก็ apply โอเคไปเหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ก็จะ มีชื่อกำหนดบอกนะครับ สำหรับขา OPAD ก็ทำเหมือนเดิมเช่นกันนะดับเบิลคลิกเข้าไปได้นะครับ แล้วพิมพ์ว่า LOC นะครับ แล้วก็ P17 นะครับ เรากด add นะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็โอเค นะครับแล้วกด add นะครับ เราก็จะได้วงจรที่กำหนดขามาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เซฟนะครับ เซฟวงจรไว้นะครับ ตามที่เรานะครับตั้งชื่อไว้นะครับ เมื่อเซฟเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ ตัวไฟล์ครับไป โปรแกรมชิปใส่ใน ชิป CPLD นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอจบการสร้างวงจรเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ